นี่ค่ะ กับข้าวเที่ยงนี้ก็มีกะเพรานะคะ กำลังได้ที่เลย นี่ค่ะ ไม่ได้ทำเยอะหรอกค่ะทำเฉพาะแค่พอกินนะคะ อยากกินอะไรก็ทำกินเองค่ะ ไม่ได้สั่งไม่ได้ซื้อสักเท่าไหร่นะคะ เพราะเราเป็นคนทำกับข้าวอยู่แล้ว เป็นกะเพราแห้งค่ะ ลูกชายชอบมาก โอ้ยจัดจ้าไปชิมดูก่อนค่ะ <coughs> สำลัก อืม โอเคแล้วค่ะ มาค่ะ ใครหิวข้าวก็แวะมาได้นะคะ มากินข้าวด้วยกันก่อนนะคะ แล้วค่อยทำงานต่อนะคะ มาค่ะ และตักใส่จานรอแล้วค่ะ